สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ มาดูกันนะว่าในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรกนะจ๊ะ Six of Wands อืม Ten of Swords Queen of Wands The Lovers นะคะ อืม <laughs> The Devil Six of Cups Knight of Pentacles นะคะ อืม Ten of Cups Page of Swords นะคะ Three of Swords แล้วก็ Eight of Cups นะคะ ก็ชาวราศีกรกฎคะในเดือนกันยายนนี้นะ Passion มาเยอะจังเลยนะคะ Emotional ก็จัดเต็มนะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินกันก่อนเนาะดีกว่าเนาะฮะ ก็ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีกรกฎคะคุณมีโอกาสมากเลยเนื่องจากได้ไพ่ หกไม้เท้าขึ้นมาติดตัวเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะจ๊ะในเดือนกันยายนนี้นะ มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะเอออ่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งแบบเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ หรืออาจจะมีบางท่านที่อาจจะได้รับข้อเสนอดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสนอที่มีมานานแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นข้อเสนอจากที่เดิมนะ อาจจะเป็นที่ทำงานที่เดิมที่เคยทำมาแล้วนะคะ เขาอาจจะอยากดึงตัวไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองสอดส่องดูเอาไว้นะ เออ ลองมองดูไว้นะ มีโอกาสนะที่อาจจะได้เจอนะคะ ในขณะเดียวกันสำหรับบางท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ พอมันมีโอกาสเนี่ยมันเข้ามาเนี่ย แน่นอนว่าคุณเองก็คงจะต้องแบบพินิจพิจารณาให้ดีๆนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกนะคะ ก็มันก็อยู่กับคุณนะ นั่นแปลว่าจริงๆไพ่สามดาบแปดถ้วยนั่นแปลว่าอะไร แปลว่า ก็ถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามา ข้อเสนอที่ดีเข้ามา คุณก็มีโอกาสที่จะจะย้ายอ่ะ อืม จะย้ายงานนะคะ ก็มีโอกาสนะ ไปเอ่อเลือกงานที่มัน เขาเรียกอะไร ก็ถ้าที่ใหม่เขา offer ตำแหน่งก็มันก็น่าสนใจใช่ป่ะ <laughs> เนาะ แล้วก็คงต้องแบบเออ move อ่ะเออเราก็ต้อง move ไปทำที่ใหม่แทนนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะรวมไปถึงคนที่ อาจจะเป็นคนที่ บางท่านนะคะ บางท่านอาจจะเป็นข้อเสนอที่ มีมานานแล้วอะ แล้วอาจจะเพิ่งได้ข้อสรุปนะ บางทีเราอาจจะ <laughs> อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ <laughs> นานจัดอะไรเงี้ย คืออาจจะเป็น คืออาจจะเป็นบริษัทที่เรารอมานานไง คือเรายื่นไปจนลืมแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาเพิ่งจะเรียกมาอะไรเงี้ยนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ว่าแน่นอนว่ามัน มันทำให้คุณมีความสุขอะ เออ ถึงจะรอนานแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ารอนานแล้วมันได้อย่างใจเรา มันก็โอเค ถูกปะ เออ มันก็ได้ตำแหน่งที่เรางานที่เราอยากจะได้ใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสสูงมากๆนะ ในขณะเดียวกันสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะ ขอย้ำนะคะว่าบางท่านนะคะ ที่ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างนะ คืออาจจะหมายถึงนิสัยอะ คือ เอาดีกว่าอาจจะเป็นคนที่ หมกมุ่นกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ คือ อย่างที่บอกค่ะ อย่างเรื่องงานอย่างที่บอกคือบาง บางคนน่ะ เขาก็ เฝ้ารอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอนะคะ คือ เอ่อ อาจจะอยากได้งานที่บริษัทนั้น แต่เขาก็ไม่เรียกมาสักทีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัดใจนะคะ ก็อาจจะตัดใจแล้วก็ไปเลือกอีกที่หนึ่งแทน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะ ขอย้ำนะคะว่าบางท่านนะ คือบางท่านก็อาจจะได้ไง แต่บางท่านก็ ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ ดูแล้วมันจะได้ทุกคนเนาะ บางคนมันอาจจะไม่ คือเขาอาจจะไม่ได้แบบตรงกับสายงาน หรือแบบอาจจะไม่ได้ฟิตในเรื่อง อาจจะไม่ได้แบบเขาเรียก ข้อตกลงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะคุยแล้วอะเจรจาแล้วมันอาจจะไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เลือกที่จะ ถอยดีกว่า อะไรไปหาที่อื่นใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะ คือมันมีไพ่อุปสรรคเข้ามา สองใบนะ อืม Oracle เองก็บ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นอุปสรรคอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสว่าบาง บาง บางท่านนะ ในเรื่องของงานนะ ก็อาจจะต้องแบบอยู่ที่เดิมไปก่อนนะ อาจจะ เขาเรียกพยายามคิดในแง่ดีเข้าไว้ก็แล้วกันนะ คือไหนๆก็ที่ใหม่มันก็ไม่เรียกมาสักทีไง เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ ต้องอยู่ตรงนี้แหละนะ ยังไปไหนไม่ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านเนาะ อ่า บางท่านที่มีโอกาส เอ่อ ได้เลื่อนตำแหน่งก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะ แต่ลืมนะคะว่านิสัยบางอย่างนะ การที่เขาบาง บางขอย้ำนะ นิสัยบางอย่างของคุณนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรค กับงานของคุณเองด้วยนะ อืม ก็ เตือนไว้นิดนึงนะคะ ต้องระมัดระวังนะ โดยเฉพาะเรื่องของความคิด ความอ่าน การ พูดจาอะไรบางครั้งเนี่ยที่มันแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือเนี่ยได้ไพ่นี้มาอีกแล้ว <laughs> เนี่ย เพิ่งพูดหยกๆ คือคุณต้องระวังมากๆเลยนะ ความคิดที่แบบ การพูด ที่ไม่รู้จัก คิดอ่ะ เออ พูดไปเขาอะไรอ่ะ เหมือนกับ เอาเงี้ย เอา เอาง่ายๆเลยนะ ตัวอย่างง่ายๆที่แบบทุกคนเข้าถึงได้แน่ๆ เรื่องโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ย ชัดเจนมากเลย ผิดนิดเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ นึกออกไหมคะ เนี่ย อย่างเนี้ย ดราม่าเพิ่งไม่กี่วันเนี่ย เรื่องของเด็ก เรื่องของดาราคนหนึ่งเนี่ย ที่ก็ ออกมาประกาศแล้วว่าต้องออกจากงานน่ะ เอาง่ายๆ นิดเดียว ถูกไหมคะ อีโก้จัด การใช้คำพูดที่แบบ มันไม่โสภากับคนฟังหลายๆคนนะชีวิตเปลี่ยนเลยนะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคะ คุณเองก็ต้องระมัดระวังให้มากๆในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะในเดือนกันยายนนี้นะต้องระวังให้เยอะๆเลยคือแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นไปตามที่ความต้องการของเราหรอกนะที่สำคัญคือเรื่องของความที่คุณมี passion เยอะอะเนี่ย หมกมุ่นมากนะอาจจะมีนิสัยบางอย่างเนี่ยที่คุณหมกมุ่นมากคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องได้สิมันต้องได้สิมันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะคุณอยากจะได้มากอะไรเงี้ย บางครั้งไอ้ความที่อยากได้มากเนี่ยมันทำให้เราแบบแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างออกไปซึ่ง ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คนอื่นเขาไม่ไม่โอเคกับเราไงคะอ่าพอเขาไม่โอเคกับเราเนี่ยกลายเป็นเรานี่แบบ เราเป็นฝ่ายเสียใจเองนะไม่ใช่คนอื่นนะเออมันทำให้เราเฟลอะอืมเพราะความที่คุณมี passion มากเกินไปอะหมกมุ่นมากเกินไปอะ อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะคืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่นนะ มันเกิดขึ้นจากตัวเอง อืมความอยากมีอยากได้ ของตัวเองนี่แหละที่ทำให้แบบตัวเองเฟลนะคะก็ต้องระวังไว้ให้ดีเนาะชาวราศีกรกฎนะคะ ระวังให้มากๆอะไรที่แบบ <laughs> แบบรู้เท่าไม่ถึงการอะไรเงี้ยมันมันใช้ได้แต่มันใช้ใช้ไม่ตลอดอะนึกออกไหมคะ คือแบบ <laughs> หลายๆเคสอะ เออพูดไปแบบไม่คิด นะ เออ มันอาจจะเป็นเรื่องของความอิจฉาริษยาก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการโกหกก็ได้นะคะที่พูดออกไปเนี่ยแล้วแบบ ไม่คิดให้ดีก่อนไงตรงเนี้ยมันจะเป็นดาบที่ย้อนกลับมาหาตัวเองนะแล้วทำให้ตัวเองไปไหนไม่ได้เนี่ยอืมมันไม่เจริญอ่ะเอาง่ายๆมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควร ไม่ควรทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกรกฎจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกท่านไม่ใช่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะว่าใครก็ตามนะคะที่พฤติกรรมแบบนี้ยังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะถ้าคุณยังทำอยู่นะชีวิตคุณไม่ไปไหนอะบอกไว้เลยนะคะอะไรที่คุณควรจะได้คุณก็จะไม่ได้นะคะคือเขาเรียกอะไรสมัยนี้เขาเรียกกรรมติดจรวดนะจ๊ะอ่า สี่จี ไง สี่จี ก็ชอบเรียกกรรม สี่จี เพราะฉะนั้นคือ พูดวันนี้อีกไม่กี่วันเห็นผลแล้วจ้าเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเอาไว้นะคะอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็อย่าทำนะคะอ่าพยายามคิดให้เยอะๆคิดให้เยอะๆนะคะจะพูดอะไรไปแต่ละอย่างเนี่ยคิดให้เยอะๆนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะมันมันไม่มีทางที่เราจะได้ทุกๆสิ่งทุกอย่างไปตามที่เราต้องการหรอกนะ ก็ เตือนไว้นะคะเตือนเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะขอย้ำนะคะบางท่านเพราะว่าบางท่านเองก็ยังมีความสุขกับชีวิตอยู่นะอ่าบางท่านก็ยังมีความสุขอยู่นะมีคนรักมีอะไรอย่างนี้นะคะทำให้แบบอืมอะไรอ่ะอาจจะหมายถึงคนรักในอดีตกลับมาได้นึกออกไหมคะไพ่เนี้ยนะคะในแถวนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าสำหรับบางท่านนะคะจะได้เจอ คนรักในอดีตนะคะ ซึ่งอาจจะกลับมาทำให้แบบเออถ่านไฟเก่ามันคุอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะได้เจอเจอกันได้พูดคุยกันได้มีความสุขกันนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาคืนดีกันนะจ๊ะ คือหมายถึงว่าอาจจะได้มาพบเจอกันพบปะกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุยกันอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่า คือเรื่องอดีตมันก็อดีตถูกไหมคะ อดีตมันคือผ่านไปแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังมีสิ่งดีๆที่สามารถคุยกันได้ก็คุยกันไปเถอะนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ คือจะให้กลับมา return เนี่ยมันคงยังไม่ใช่ในตอนนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านนะคะ คือถ้าเจอคนรักเก่าก็คือก็แค่มาคุยกันเฉยๆแหละนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ ก็สำหรับ เอ่อ คือคุณได้สามดาบไงอืมมันก็มีมันก็มีสามดาบไม่พอได้แปดถ้วยอีกอะนั่นแปลว่ามันต้อง move on อะนึกออกไหมคือความผิดหวังความเสียใจสำหรับชาวกรกฎบางท่านนะคะ ที่แบบผิดหวังเสียใจไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรักเงี้ยบางครั้งคุณก็ต้องทิ้งทิ้งมันไปบ้างนะคะ คือขอให้อดีตมันเป็นอดีตไปไงเอออย่าไปใส่ใจกับมันมาก เรามองไปอนาคตดีกว่าอืม อย่าไปยึดติดให้มันเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาในชีวิตเรานะ เราพยายาม พยายามที่จะมองแบบ กว้างๆมองหลายๆมุมนะคะ คือปัญหามันมีเอาไว้ให้เราแก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามมองหาทางแก้ ในแต่ละปัญหามันมีทางแก้มากกว่าหนึ่งทาง ทางนี้ไปไม่ได้ ฉันก็ไปทางอื่นนึกออกไหมอย่างตรงเนี้ยบอกว่าทางมันตันเนี่ยแต่นี่คือทางตันมันไปไม่ได้ ก็ถ้ามันไปได้ฉันก็ห่อไปดิ ไม่เป็นไรเลย ถูกไหมคะ เออ ก็ห่อไปเนี่ยอยู่ข้างบนนะ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า คือคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หลายทางไง อย่าติด อย่ายึดติดอยู่กับด้านใดด้านหนึ่ง นะคะ คือมันยังมีทางอื่นๆให้เราไปได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันแบบ อะไรที่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วเราเราไม่มีความสุข อยู่แล้วเราต้องรู้สึกทนทุกข์ทรมาน อยู่แล้วทำให้เรารู้สึกเสียใจ ไปค่ะ ทิ้งมันไปเลยค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะนะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันยังรอเราอยู่นะ อนาคตที่ดียังรอเราอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่มันเป็นอดีตก็คืออดีตไปนะคะ เรื่องงานที่ผ่านมามันไม่ได้ดั่งใจเรา มันไม่ได้ที่เราคาดหวังก็ปล่อยมันไปนะคะ เรื่องราวความผิดพลาดทั้งหลายแหละที่เราเคยทำมาเนี่ย ก็ปล่อยมันไปค่ะคุณ ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วไม่เคยทำอะไรผิดเลยอะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า อย่าทำอย่างนั้นอีกต่างหาก ถูกไหมคะ ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำแล้วมันไม่ดีแล้วจะทำอีกทำไม ถูกไหม เราก็เลิกสิคะ เลิกค่ะ นะ เลิกแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วสิ่งดีๆมันจะมาหาคุณ ใครที่เรารักเขาอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็คืออดีตไง เป็นอดีตที่แบบหวานชื่น มี passion อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายคือมันผิดหวังอะ อุตส่าห์ตั้งบางคนนะ คือแบบอาจจะรักกันมานานมาก เป็นแฟนกันมานานมาก อยากที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแต่งงานอยากมีครอบครัวอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วคือเลิกไง อืม พอมันเลิกคือแบบ มันเสียใจอะ อืม มันเลิกมันเสียใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือแบบ อาจจะเป็นเรื่องมือที่สามด้วยก็ได้นะอืมคนในเคสเนี้ยชาวราศีกรกฎบางท่านนี่คือมีแฟนนะคะบางท่านนะมีแฟนแล้วแบบคุยกันมานานมากเลยเออคนเนี้ย perfect match อะไรเงี้ยเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยมี เออคือถึงขนาดเขาเรียกเขาเรียกถึงขนาดวางแผนอนาคตเลยอะวางแผนแต่งงานสร้างครอบครัวเลยนะแต่สุดท้ายคือเลิกไงอาจจะเป็นเพราะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็หวังว่านะคะในเดือนกันยายนนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎอาจจะมีเรื่องราวผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจหลายๆเรื่องหลายๆอย่างหลายๆหลายๆอย่างนะหลายเรื่องหลายราวทีเดียวนะคะที่ มันไม่ค่อยไม่ค่อย happy อะนะคือแต่อย่างน้อยๆนะก็อยากจะบอกว่า คือในในสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีในในในชีวิตเนี่ยที่มันเข้ามาเมื่อยังมีสิ่งดีๆอยู่นะ มันก็ยังมีสิ่งดีที่แบบเออมันก็ยังมีสิ่งดีๆที่แบบแอบซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่า เอ่อในความผิดหวังเสียใจมันก็ยังมีความสุขซ่อนอยู่อยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นหาให้เจอค่ะนะแล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆก็ตามนะ หาให้เจอค่ะแล้วก็อยู่กับตรงนั้นใช้ชีวิตตรงนั้นให้มันมีความสุขนะคะอะไรก็ตามที่มันทำให้เราผิดหวังเสียใจอย่างเงี้ยทิ้งมันไปค่ะปล่อยไปเลยนะคะ มองไปข้างหน้านะ อนาคตที่ดียังรอเราอยู่นะคะชาวราศีกรกฎคะก็หวังว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านจะคิดได้เนาะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะอย่าไปยึดติดกับอดีตนักนะคะขอให้เราอยู่กับปัจจุบันนะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันมีเข้ามาในชีวิตเนี่ย ขอให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะทุกปัญหามีทางออกเสมอและมีทางออกมากกว่าหนึ่งทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจมปลักกับทางใดทางหนึ่งนะอย่าคิดว่า ชีวิตมันมีได้แค่ทางเดียวทางออกมีได้ทางเดียวอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะพยายามมองอ่ะคุณต้องหาเจออ่ะสักวันนึงคุณต้องหาเจอจนได้แหละว่ามันมียังมันยังมีทางออกให้คุณอยู่นะชีวิตยังมีทางออกปัญหายังมีทางแก้ไขนะคะก็หวังว่าในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกรกฎทุกท่านจะมีความสุขมากๆนะคะขอให้อดีตเป็นอดีตนะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ